สวัสดีครับพบกับผมพี่ชายเช่นเคยนะครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับวันนี้เราจะมา เรียนรู้นะครับวิธีการ ติดตั้งนะครับตัว multi port valve ของ ถังกรองทรายนะครับ Astral pool โมเดล Aster นะครับ ก็ Aster ทุกตัวนะครับ multi port valve เนี่ยจะมาไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเขานะครับ จะแยกชิ้นส่วนมานะครับ แยกชิ้นส่วนมาเนี่ยในกล่อง ของ multi port valve นะครับก็จะ แยกมาทั้งหมดเลยนะครับแยกมาแบบนี้นะครับ ก็โอเคมีตัวหัวของ multi port นะครับก็มีอ่าโอเคชุด union นะครับ โอเคมี O-ring นะครับ ทั้งหมดสามตัวนะครับ อันนี้วิธีการต่อนะครับจะมีคู่มือมาด้วยนะถ้าเรา คิดไม่ออกนะว่าจะต้องต่อยังไงนะใจเย็นๆนะครับ โอเคอันดับแรกเลยเพื่อความง่ายเราดูนะครับถ้าตามตัวเนี้ย เราดูโอเคตำแหน่งที่มันหัน รูมาสองรูนะครับ มันด้านไหนด้านนี้หรือเปล่าไม่ใช่โอเคด้านนี้อ่า ถ้าเราดูจากโอเคหันสองรูเหมือนกันสองรูโอเคตัวนี้คือต่อมาจากปั๊มตัวนี้ return เข้าสระโอเค ทำยังไงเราถึงจะต่อได้แบบนี้ก็ยกขึ้นมาดูก็ โอเคก็หมายความว่าตัว อันนี้เป็นตัวท่อนสั้นใช่ไหมครับตัวท่อนสั้น โอเคนิดนึงตัวนี้เวลาที่เราจะ ต่อเข้าไปในในตัวนี้นะครับ โอเค อ่าตัวนี้สังเกตเห็นง่ายๆตัวนี้มันจะเขียนว่า top อยู่นะครับ top ก็หมายถึง ต่อเข้าท่อด้านบนนี้นะครับโอเคอ่าอย่าลืมนะครับ O-ring ตัวนี้นะครับ มีมีมาในกล่องด้วยนะครับโอเคนะครับ อ่าตัวนี้สวมตัวนี้ให้ถูกต้องนะครับขันเข้าไป นะครับ ตัวนี้ถ้าเรา ไม่ลืมใส่ O-ring ตัวนี้นะครับ หมุนแค่ตึงมือก็อยู่นะครับไม่ต้องไม่ต้องพันเกลียวนะครับตัวนี้ เดี๋ยวรั่วนะครับโอเค อย่าอย่า ใช้ไม่ต้องใช้ประแจก็ได้นะครับตัวนี้ ขันมือให้ตึงนะครับ โอเค เราได้แล้วท่อด้านบนนะครับ ต่อไปทำไงต่อ โอเคพอเสร็จแล้ว ตัวด้านบนนี้ ตายตัวเลย เราจับยึดเข้าไปเลยนะครับ โอเคต่อไปอ่ะ อยู่ด้านนี้นะ ต่อไปตัวนี้เอ่อเรามาดูนะครับ โอเค อ่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เราจะต้องต่อเข้าไปตัวนี้จะเป็นตัวที่เราต้องทากาวนะครับ ก่อนที่เราจะทากาวนะครับอย่าลืมนะครับใส่ยูเนียนเข้าไปก่อนนะครับบางคนต่อเข้าไปเสร็จเรียบร้อยลืมเอาตัวยูเนียนเข้าไปงานเข้านะครับทีนี้วิธีการที่เราจะต่อนะครับทำยังไงถึงจะพอดีนะครับก็ ต่อเข้าไปนะครับ ตัวนี้มันจะเขียนว่า bottom อยู่นะครับ โอเค ต่อเข้าไปนะครับ ลองดูระยะนิดนึงนะครับ ก็ ขันเข้ามา ต้องขันขันเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อหาตำแหน่งของมันก่อนนะครับ โอเค โอเคถ้าเราขันได้เรียบร้อยตำแหน่งเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ก่อนที่เราจะทาแล้วก็โอเค ใช้เมจิกนะครับ หลักการง่ายๆเลยบ้านๆเลยเมจิก mark นิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ โอเค mark ปุ๊บเพื่ออะไรเพื่อที่จะเวลาเราจะทากาวเข้าไปอีกครั้งนึงเนี่ย ให้มันได้ระดับพอดีนะครับดีกว่าที่เราจะทำแบบนี้แล้วก็ทากาวก่อนบางที งานมันจะอาจจะไม่เรียบร้อยกาวอาจจะหยดคือทำงานยากเลอะเทอะนะครับก็ทำแบบนี้เสร็จ mark เสร็จเรียบร้อยเวลาเราใส่เข้าไปก็มันจะได้ตรงนะครับก็คลายออกแล้วก็ทากาวนะครับแล้วก็ ใส่ O-ring ตัวนี้เข้าไปนะครับ โอเค ง่ายๆเท่านี้เองนะครับ วิธีการใส่นะครับ ส่วนวิธีการ ใช้งาน multi-port เดี๋ยวผมอธิบายในตอนถัดไปนะครับตัวนี้ก็ใส่เข้าไปให้ถูกนะครับประมาณนี้นะครับ ชุดนี้จะมีมาพร้อมกับนะครับชุด multi-port นะครับมาด้วยกันนะครับ โอเค แต่เวลาเวลาที่เราขายตัวชุดนี้ไปที่เป็นอะไรจะไม่มี O-ring ตัวนี้มาด้วยนะครับโอเควิธีการต่อ multi-port นะครับทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับนิ้วครึ่งสองนิ้วนะครับต่อเหมือนกันนะครับ ถังกรองทราย Aster ของ Astral pool นะครับมีผู้นิยมใช้กันเยอะนะครับ ถ้าสงสัยในการต่อถ้าดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจก็ โทรเข้ามาสอบถามที่ WinwinPool ได้นะครับศูนย์สองนะครับห้าศูนย์แปด หนึ่งสามสองหกถึงเจ็ด ต่อวิศวกรรมก็หนึ่งศูนย์แปดถึงหนึ่งศูนย์เก้านะครับ ถ้าอยากได้ตัวใหม่เลย มันใช้ไม่ดีแล้วก็ฝ่ายขายหนึ่งศูนย์สามถึงหนึ่งศูนย์เจ็ดสำหรับผมปรีชาก็มีเท่านี้ขอบคุณครับ